พุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ พุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอรหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ बुथो इति पिसौ बखवा बुथो बखवाते इति पिसौ बखवा अर्हम् इति पिसौ बखवा समासं बुथो